สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเปิดใช้งานบัตรเดบิตของธนาคารกสิกรนะครับที่เราได้ทำการขอผ่านแอปพลิเคชัน K-plus เมื่อคลิปก่อนหน้านี้เนาะวันนี้นะครับผ่านมา 6 วันก็มีเอกสารนะครับพร้อมกับบัตรเดบิตส่งมาที่ตู้ไปรษณีย์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ซองของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ บนซองเขาก็จะเขียนว่ากรุณาปฏิเสธการรับหากชำรุดฉีกขาด ผมเช็คดูแล้วมันไม่ชำรุดเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะแล้วหลังจากนั้นผมก็จะพาทุกคนเปิดใช้งานผ่านแอป K-plus เหมือนเดิมให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งานเดี๋ยวเรามาแกะดูว่าหน้าตาบัตรของเราเป็นยังไงเพราะว่าเราเลือกบัตรที่ถูกที่สุดเนาะที่มีตอนนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหน้าตาของบัตรเดบิต รุ่นใหม่ที่เราได้ทำการสมัครไปนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ contactless หรือว่าสัญลักษณ์ที่สามารถแตะสแกนจ่ายได้เนาะ หน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้นี่นะครับเป๊ะเลยนะครับสำเนาถูกต้องตรงปกอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่คือตัวบัตรเดี๋ยวผมดึงออกให้ดู ข้างหน้าเขาจะเขียนว่า กรุณาอ่านและแกะ ออกก่อนการใช้บัตร ก็จะมีวิธีการ เดี๋ยวเราดูบัตรก่อน ปึ้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวบัตรก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือตัวบัตรนะครับตัวบัตรด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีสัญลักษณ์ contactless อยู่ตรงนี้เห็นไหม ส่วนตัวเลขนะครับจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับจะเป็นตัวเลข16หลักแล้วก็รหัสความปลอดภัยแล้วก็วันหมดอายุบัตรนะครับที่สำคัญนะครับ ชื่อบนบัตรจะอยู่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม โอเคมันก็จะแตกต่างกับบัตรเดบิตที่ผมเคยมีมานะปกติแล้วชื่อหน้าบัตรมันจะอยู่ด้านหลังอันนี้ชื่อหน้าบัตรจะอยู่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นชื่อถ้าเกิดว่าเราขอผ่าน K-plus มันจะเป็นชื่อของเราเลยนะครับท่านผู้ชมอนุชาติสมพงษ์แต่ถ้าเราไปขอที่สาขามันจะไม่ใช่ชื่อของเราเนาะมันจะเป็นชื่อของบัตรเช่นเดบิต อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้นะครับโอเค ข้อมูลครบถ้วนนะครับสำหรับตัวบัตรทีนี้มาดูเอกสารว่าได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีเอกสารแนบมานะครับเป็นวิธีการเปิดใช้งานบัตรเดบิตผ่าน K-plus โอเคอันนี้เราพอรู้มาบ้างแล้วเพราะเราศึกษามาแล้ว ด้านหน้าก็จะบอกนะครับนี่นะครับข้อมูลที่เขียนว่าแตะเพื่อจ่ายเนี่ยสัญลักษณ์ contactless ที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ท่านผู้ชมไปอ่านเองนะครับว่ารายละเอียดที่เขาแนบมามันมียังไงนะครับตัวเอกสารนี้โอเคขึ้นประมาณนี้นะ ต่อไปเราจะไปเปิดใช้งานบัตรเดบิตผ่านแอปพลิเคชัน K-plus กันโอเคไปดูกันเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดใช้งานบัตรเดบิตนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดผ่านแอปพลิเคชัน K-plus กันนะครับโอเคนะครับวิธีการเปิดใช้งานบัตรเดบิตก็กดเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน K-plus เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอรหัสเริ่มต้นใช้งานของเขาเริ่มต้นใช้งานบัตรตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทีละขั้นตอนกันเลยนะครับท่านผู้ชมผมอัดหน้าจอแล้วเนาะ โอเคกดเข้าไปที่ธุรกรรมนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้แอปพลิเคชัน K-plus ธรรมดาเลยนะครับจากนั้นกดเข้าไปที่บัตรเดบิตนะครับท่านผู้ชมกดตามลูกศรผมไปเลยนะ จากนั้นก็กดเข้าไปที่บัตรเดบิตของฉันแล้วก็กดเข้าไปที่เขาจะชี้แจงว่าบัตรเดบิตที่ผูกกับบัญชีนี้ใช่ไหม เผื่อว่าแบบบางคนมีหลายบัญชีเนาะเรามีบัญชีเดียวก็กดแตะเข้าไปปึ้งอย่างนี้จากนั้นก็จะมีเลขบัตรเดบิตปรากฏมาบางส่วนที่แอปพลิเคชัน K-plus นะครับท่านผู้ชมแต่มันจะมี XXX ปิดไว้นะครับ แต่ตัวเต็มมันอยู่ในบัตรของเราโอเคเนาะเราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับกดเข้าไปที่ตัวบัตรเดบิต ปึ้งอย่างนี้ จากนั้นก็จะมีหัวข้อเขียนมาอย่างนี้เป็น รูปแบบบัตรเดบิตของเรานะครับจากนั้นให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ขอรหัสเริ่มต้นใช้งานนะครับดูตามรูปศรผมไปเลย ปึ้งอย่างนี้จากนั้นเขาจะให้เรากรอกเลขบัตรเดบิตนะครับซึ่งเราจะสามารถเอาเลขบัตรเดบิตได้จากตัวนี้มันอยู่ด้านหลังมีทั้งหมด16ตัว กดเข้าไปนะครับของใครของมัน ครบแล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดต่อไป ใส่รหัสพินอันนี้เป็นรหัสพินของแอป K-plus ของเรา กดเข้าไปปกติเลยจากนั้นจะมีรหัสเริ่มต้นใช้งานของคุณนะครับจะมีรหัสทั้งหมด6ตัวนะครับให้ท่านผู้ชมจดไว้นะครับของผมจดเรียบร้อยแล้วนี่ นะครับ จากนั้นเขาก็จะมีข้อความอยู่ด้านล่างนะครับเขียนว่าอะไรเขาชี้แจงบอกว่า กรุณาใช้รหัสนี้สำหรับการใช้งานครั้งแรกธนาคารกำหนดให้คุณต้องเปลี่ยนรหัสประจำตัวรหัสประจำบัตรก่อนใช้บริการ โดยต้องเปลี่ยนรหัสที่เครื่อง ATM ของธนาคารกสิกรเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเรานำบัตรตัวนี้ไปเปลี่ยนรหัสที่ตู้ ATM ของธนาคารกสิกรก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคอย่าลืมนะครับจดรหัสตัวนี้ไว้รหัสตัวนี้มัน สำคัญเพราะมันเป็นรหัสเริ่มต้นใช้งานโอเคไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกสิกรกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยน ไป
นี่นะครับเรามาถึงตู้ธนาคารกสิกรแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็สอดบัตรเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปครับเอาฝั่งแผ่นชิปเข้านะ ปึ้งอย่างไงนะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสครับรหัสตัวที่เราจดมาเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมกดเข้าไป292 803แล้วก็ เปลี่ยนรหัสนะครับกดเข้าไปที่เปลี่ยนรหัสนะครับนี่จะมีข้อความเปลี่ยนรหัส แล้วก็ระบุรหัสผ่านใหม่นะครับระบุรหัสใหม่เดี๋ยวผมกดเข้าไป6ตัวนะครับกดเข้าไป แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับกดเหมือนเดิม6ตัวนะครับ กดเดี๋ยวมันจะไปเอง ทำรายการเรียบร้อยแล้วท่านต้องการทำรายการอื่นต่อหรือไม่นะครับ โอเคไม่ต้องการ ออกมาแล้วเดี๋ยวเราลองถอนเงินดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะถอนเงินจากบัตรตัวใหม่ของเรานะครับเมื่อกี้ผมมีอยู่500นะ500กว่าบาท เสียบเข้าไป เราจะลองดูว่าที่เราทำมามันใช้ได้ไหม ใส่รหัสของเรานะครับรหัสที่ผมตั้งเมื่อกี้ อันนี้คือรหัสที่เราตั้งใหม่นะครับ แล้วก็ถอนเงิน ถอน500 บาทเลย อ้าวนะครับกรุณารับเงินออกแล้วนะครับท่านผู้ชม แสดงว่าเราตั้งผ่านแล้วเมื่อกี้ นี่เงินออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคค่าธรรมเนียม0 บาทไม่พิมพ์ เรียบร้อยครับนี่บัตรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิดใช้งานบัตรเดบิตของธนาคารกสิกรไทยของเรานะครับท่านผู้ชมโอเคถ้าเกิดว่าใครทำตามแล้วเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ